มูลนิธิหลวงพ่อวิริยังค์ สิรินธโร ร่วมกับสถาบันพลังจิตตานุภาพ วัดธรรมมงคล กรุงเทพมหานคร ขอเชิญสาธุชนรับฟัง บทสวดพลจักรรัตนสูตร ในพระสุตตันตปิฎกคัมภีร์ที่ 5 ขุททกนิกายธรรมบท ได้เล่าเรื่องสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงรับสั่งให้พระอานนท์ไปสวดรัตนสูตร ช่วยให้เมืองไพศาลีพ้นภัยพิบัติทั้งสามประการ อันเกิดจากโรคภัย อมนุษยภัย และเศรษฐกิจเสียหาย ให้อันตรธานหายไป เราทั้งหลายโปรดตั้งใจประกอบไปด้วยเมตตา ความปรารถนาดีต่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย แล้วระลึกถึงคุณพระศรีรัตนตรัย คือคุณพระพุทธเจ้า คุณพระธรรม และคุณพระสงฆ์ ว่าเป็นที่พึ่ง ที่เคารพ ที่นับถือ แล้วตั้งใจสวดพลจักรรัตนสูตร เพื่อกำจัดภัยพิบัติทั้งหลาย ดังพระพุทธองค์ได้ทรงรับสั่งให้พระอานนท์สวด ช่วยให้เมืองไพศาลีพ้นภัยอันตรายทั้งสามประการนั้นเทอญ